สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Milkystory ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็จะเป็นตอนพิเศษ ซึ่งจะเป็นตอนแรกนะคะ ที่มิวได้พาเพื่อนๆออกมาต่างประเทศหลังจากโควิดเลย และนั่นก็คือประเทศอเมริกานั่นเองค่ะ รัฐที่มิวจะมาครั้งนี้นะคะ ก็จะมาสามรัฐด้วยกันนะคะ มิวก็จะมา sanfransico นะคะลาสเวกัสแล้วก็ไปที่ซีแอตเทิลค่ะ ยังไงฝากติดตามนะคะ ว่าครั้งนี้นะคะมิวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนบ้าง แต่ขอบอกเลยว่าทริปนี้เป็นทริปที่พิเศษมากนะคะ เพราะว่า มิวจะไม่มีการเตรียมตัวเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าจะมีคนพามิวเที่ยวนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ทุกท่านก็อยู่กับมิวนะคะที่ sanfransico นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มิวก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะคะ ที่นี่ก็มีที่ให้เพื่อนๆเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ก็ sanfransico ก็คือจะอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ซึ่งก็ฝากทุกคนติดตามนะคะ เพราะว่าซีรีส์นี้ชื่อว่าตามติดชีวิต Milky นะคะที่ USA นะคะ ซึ่งเราก็ ไปแบบไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ ก็จะไปเรื่อยๆค่ะตลอด tour เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปตามมิวดูกันนะคะว่า sanfransico มีอะไรกันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ บ้านเขาจะเป็นแบบว่า uphill ก็จะแบบว่าจะเป็นทิวเขาแล้วก็จะ ปลูกบ้านนะคะอยู่บนทิวเขากันแบบนี้ อันนี้ก็จะ เริ่มเข้าเมืองนะคะ ก็จะมีแบบเป็นตึก ที่นี่มันก็จะแบบว่า ครึ้มๆหน่อยขนาดช่วงที่เรามามันก็เรียกว่าเป็น summer แล้วนะคะ นี่ก็แบบว่า เริ่มเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วนะคะก็จะมีรถไฟด้วย ดูเจริญมากๆเลยอะ รถที่นี่แบบอย่างไฮเวย์ก็คือจะวิ่งเร็วมาก แล้วก็ตอนนี้นะคะมิวก็อยู่กับเพื่อนรักของมิวนะคะนั่นก็คือยุ้ยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ <laughs> อมเด็กน้อยของเรานะคะ หนูลีออนโอ้ สวัสดีครับ Say hello ค่ะอ่าโอเค แล้วก็คนนี้ค่ะแอนแอนแอนสวัสดีค่ะ Hello this is Brian
Hello.
อ่า uh, introduce yourself please.
Uh, my name is Brian. Uh,
<laughs> เดี๋ยวเราก็ ทั้งสามคนแล้วก็มิวนะคะ ก็จะไปเที่ยวกันนะคะที่ sanfransico นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอน ดูดีอ่ะ ดูเจริญมากเลยอ่ะ น่ากินมาก
ดูกับหัวนะ
ใช่ <laughs> ก็แบบสะดวกมาก ก็ก็จะแพงกว่าบ้านเราแหละ ทุกอย่าง American size มาก ก็จะหลากหลายของเยอะลานตามากนะคะ นี่คือของโปรดนะคะของทุกคน อันเนี้ย work สุด อ๋อ ไปแล้ว เราก็จะมาเดินแบบว่า super shopping mall กัน อันนี้มันก็จะคล้ายเหมือนเทสโก้บ้านเราอ่ะ ก็จะแบบมีหลาย ๆ ยี่ห้ออ่ะ พวกเวลามิวไปต่างประเทศก็อันนี้ก็จะแบบเป็นสิ่งโปรดที่มิวชอบมาเลยนะคะ พวกแบบร้าน grocery อย่างเงี้ย ช่วงนี้แบบเริ่ม summer ก็จะแบบมีดอกไม้ต้นไม้ขายเยอะ โอ้อืมดอกไม้ที่นี่แบบ ตอนแรกเดินเข้ามาตกใจ อันนี้คือแบบดอกจริงนะคะ แต่ว่าเขาแบบว่า ย้อมสีอ่ะ เก๋มาก ดีใจมากเลยอ่ะ เพราะว่า summer เนี่ยมีสตรอเบอรี่อันนี้ก็ประมาณห้าสี่จุดเก้าเก้า ก็จะแบบมีในส่วนของแบบว่าพวกออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ local organic farm โอ้ ดูดีอ่ะ ดูเจริญมากเลยอ่ะ แล้วก็ดอกไม้ก็เยอะ แต่ดอกไม้ที่นี่ก็แบบ ก็จะแอบแพงอย่างช่อนี้ก็แบบห้าสิบเหรียญอย่างเงี้ย ก็จะแบบผลไม้หลากหลายมากๆเลยนะคะ เยอะมากๆ ว้าว มีเชอร์รี่ด้วย ราคาก็จะแบบหกเหรียญห้าจุดเก้าเก้าหกเฮ้ยถูกมากเห็นไหมทุกอย่างถูกหมดเลยที่เมืองไทยแพงนะคะ ที่นี่ก็จะถูก เจอนี่อีกแล้วองุ่นค่ะองุ่นไรเม็ดสี่เหรียญโห เดี๋ยววันนี้เราเราลองเป็นบางส่วนก่อนแล้วกันเนาะ ว้าวอะโวคาโดสามลูกห้าโหยตื่นตาตื่นใจมากเลยอะค่ะ ผลไม้เยอะมาก ก็ไม่แพงด้วย ก็บาร์บีคิว ready to cook สลัดผักค่ะหกประมาณหก spinach โอ้ผักเยอะมาก อะไรก็เยอะไปหมดเลยอะนี่ค่ะ กีวีของโปรดมิว ก็ประมาณหกสี่ใบนะคะ กล้วยหอมก็ดูดีมากเลยอ่ะ เหมือนบ้านเราอ่ะ เขาขายเป็นพาวปอนด์เนาะ ก็ปอนด์หนึ่งแปดสิบเก้าเซนต์ค่ะ ชั่งน้ำหนักเอา อืม ก็จะมีแบบ ingredient ที่เป็นแบบว่าหลายแบบ เรารอดตายแล้ว แล้วก็มีผลไม้นะคะ ที่เป็นชามชามให้ นี่เป็นเหมือนอารมณ์สมูทตี้ น้ำผลไม้ปั่น เยอะมาก ว้าว big tomato อืมมะเขือเทศหลากหลายสีนะคะ น่าจะอร่อยเนอะอากาศดีอ่ะ อันนี้เป็นเมลอนเกาหลีนะคะ อันนี้ไม่เคยเห็นเลยแปลกๆ ลูกเล็กว่ามะม่วง กรีดอันนี้เป็นพวกมะม่วงแอฟริกันนะคะไม่ใช่บ้านเรา ไม่ค่อยอร่อยสู้บ้านเราไม่ได้บ้านเราจะหอมกว่าค่ะ อันนี้ก็จะแบบเป็นพวกไส้กรอกนะคะคนที่นี่ก็ชอบกินพวกเนื้อเนื้อไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบคอนใช่ใช่ก็จะมีอันนี้เป็นโซนแบบพวกของใกล้หมดอายุก็จะลดราคานะคะ ก็จะเป็นเนื้อหมู ทุกอย่างเขาก็จะแบบ wrap มาแบบเนี้ย แบบโอเคอ่ะมิวเป็นคนชอบเดินซูเปอร์มาก ไปประเทศไหนก็จะชอบแวะเดินดูซูเปอร์บ้านเขา อันนี้เป็นแบบว่าเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ ถ้าเกิดว่าที่นี่แฮมเบอร์เกอร์เลยอ่ะ ก็คือทำจากเนื้อหมดเลยนะคะ หาหมูยาก อันนี้นะคะเขาจะมีแบบขายเป็นเซตน่ะ มันก็คืออันนี้จะเป็นแบบเหมือนกับแซนด์วิช แล้วก็เขาจะ put กับนี่มัชเมลโล่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นช็อกโกแลต โอ้ เฮอร์ชี่เขาก็จะเอามา melt กันสามอัน ก็แล้วก็ประกบด้วยขนมปังเป็นแซนด์วิช ว้าว ที่นี่เขากินกันแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้เขาก็จะขายแบบเป็นเซตเซตแบบนี้ด้วย รวมกันไปเลย โอ้
เป็นอาหารช่วง summer เพราะว่าเขาจะไอ้นี่ไงนี่ไง campfire อ่ะเขาก็จะเอา
อ๋อ เออ อันนี้รู้จักค่ะ ที่แบบเอามัชเมลโล่มาเผามามาปิ้ง
ใช่ มัชเมลโล่ไปปิ้งใช่ปิ้งเสร็จแล้วก็พอมัชเมลโล่มันร้อนๆอันนี้ก็ละลายใช่ไหมเอามาร้อนแล้วมาแปะตรงช็อกโกแลตมันก็จะละลายก็อันนี้เอาแปะเป็นแซนด์วิชใช่
เอามาประกบ ก็แบบว่าเหมือนแคมปิ้ง
เนี่ยเนี่ยภาพภาพ
โอ้ น่ากินมาก
ดูกลับหัวไง
ใช่ <laughs> ออสโมเนี่ยเหรอ อ่า
เออ
ก็เป็นพวกเกี่ยวกับทำพวกพาสต้านะคะ ก็มีซอสพาสต้าอะไรต่างๆ เนี่ย ก็มาอยู่ก็อยู่ง่ายค่ะ เอาวันนี้มาคลุกๆ อุ่นๆอะไรเงี้ย ก็โอเคกินได้แหละ แบบเด็กเมืองนอกเงี้ย ก็กินแบบนี้แหละค่ะ อันนี้แบบว่า prepare meal นะคะ ก็คือแบบว่าพร้อมปรุง ก็แค่ซื้ออันนี้ไปก็ไปอุ่นอะอะไรประมาณนี้แบบคลุกแล้วด้วย ส่วนใหญ่จะคลุกแล้วเนี่ยไปอุ่นแค่นี้เองนะ ก็แบบสะดวกมาก แต่ส่วนถ้าเกิดว่าอยากจะทำเองอะไรเงี้ย ก็จะมีพวกนี้นะคะ หมูกึ่งสำเร็จรูปเนาะ อันนี้แบบว่าเสี่ยวกับว่า Asian food ก็มีนะคะ ป๊อกกี้อะไรเงี้ย โอ้โห ดูราคากันหน่อย ป๊อกกี้มาจากประเทศอะไรไม่รู้ โอ้ อันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ใครมาอเมริกาต้องซื้อนะคะ เหมือนก็ mac and cheese แบบมักกะโรนีนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ถ้าแบบบ้านเราอ่ะ เด็กๆก็จะทำมาม่ากินใช่ไหมเด็กที่นี่เขาก็จะกินอันนี้ค่ะ ซื้อกลับไป แล้วก็เหมือนกับมักกะโรนีชีสนั่นเองหุ้ยที่นี่เยอะมาก คือของที่นี่มันเยอะมากนะคะ มันแบบจะละลานตามากนี่ก็เป็นพวกน้ำ น้ำซัดซ่าอะไรเงี้ย ยี่ห้อเยอะมากเลยอ่ะ ก็ถ้าใครมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่รอดตายแน่นอน เพราะเนี่ย พวกนี้ก็แบบซื้อมาเข้าไปไมโครเวฟได้เลยอะไรเงี้ย เยอะนะคะแบบนี้ นี่คือแบบขายพวกวิตามินนะคะ โอ้โห ขายกันแบบในซูเปอร์แบบเยอะมากๆ แต่ภาพรวมของก็จะแบบ ก็ ก็จะแพงกว่าบ้านเราแหละ นี่ก็จะแบบเป็นครีมอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็มาอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็เป็นโซนโปรดของมิว อันนี้เป็นกาแฟสตาร์บัค ว้าว มีหลายรสเลย ที่แบบเป็นสำเร็จรูป แล้วก็นี่ก็จะเป็นพวกน้ำผลไม้ ของบางอย่างที่นี่ก็จะมีทั้งแบบแพงบ้างถูกบ้างกว่าบ้านเรานะคะ ถ้าแบบเป็นพวกเครื่องของใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆก็แพงกว่านะ แต่อย่างเงี้ยถูก นมจะถูกแล้วก็นมอร่อยด้วย โอ้ก็คือไซส์บิ๊กมากนะคะ ว้าว นี่เค้กค่ะ ขายกันแบบนี้เลย แต่แบบนี้ไม่เราไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า ว้าว ขนมปังก็จะถูกนะคะ ถูกกว่าบ้านเรา นี่คือขนมปังทั้งแถบเลยค่ะ เยอะมากจนเลือกไม่ถูก อันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์เดียวกับอังกฤษแหละ แต่ว่าที่นี่จะเยอะกว่าที่นี่เขาจะชอบกินเบเกิลกันนะคะ โอ้เขาก็จะเอาต้องเอาไปไป toast อะไรอย่างเงี้ย คุกกี้ขนมอย่างเงี้ยจะถูกค่ะ นี่ก็สาวกนะคะ ไวน์ก็ราคาไม่แพง นี่ ก็มีให้เลือกเยอะมาก ถูกมากๆเลย คนอเมริกันเขาชอบกินแบบว่า chips เงี้ยมากๆ ก็จะเยอะ นอกจากนั้นก็ยังมีช็อกโกแลตที่พลาดไม่ได้นะคะ มา นี่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะคะ มีหลายรสมากๆเลย โห เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ ก็เป็นของที่มิว Shopping มานะคะ
ยังเวทตรงนี้แหละ
แต่ทีนี้เราก็จะมาชั่งของ แล้วก็จ่ายเป็นแบบ self checkout อันนี้ก็แบบ ก็จะมีความสับสนกันเล็กน้อย เพราะว่าเราไม่ได้ชั่งน้ำหนักมา <laughs> จะกินอย่างละใบ <laughs> ก็เมืองไทยก็มีแล้วแบบนี้นะคะ ก็โอเค ห้างโดยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีรถเข็นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถดึงมาได้เลย บางที่ก็อย่างที่นี่ก็ไม่เสียเงินนะคะ มะเขือเทศค่ะ ทุกอย่าง American size มาก หอมใหญ่ หอมแดง โอ้ ของที่นี่ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็ก็อยู่ก็ผลิตที่นี่ก็ปลูกที่เนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีอ่า นำเข้าด้วยอ๋อปลาแซลมอนเหรออ๋อราคาก็ก็โอเคอยู่นะ โอเค ร้านจีนนะคะถ้าเราได้มาอย่างเงี้ยก็จะหลากหลายของเยอะ ซึ่งถ้าเกิดไปห้างฝรั่งก็จะไม่ได้เห็นแบบ เรียกว่าอยู่ที่ที่มีห้างจีนเราก็รอดค่ะ ก็มีแบบสดๆกันด้วย ปลาดุก catfish แบบ กุ้งนะคะ แล้วก็ oyster ค่ะลานตามากนะคะนี่ก็เป็นปลา เยอะมาก อยู่ที่นี่แล้วแบบ เฮ้ยดีอ่ะ มีทุกอย่างเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ready to eat นะคะ มีเป็นครัวอยู่ที่นี่เลย เป็ดย่าง
เป็ดพะโล้แปะตีสามย่านชิคกี้ดัก เป็ดพะโล้มีสไตล์ที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ
ราคา สี่จุดสามห้า ก็ถือว่าไม่แพงนะ เมื่อเทียบกับอังกฤษก็คิดว่ารสชาติก็น่าจะใกล้ๆกันละค่ะ เพราะว่า เป็นแบบว่าคนจีนทำ โอ้เดินไปเดินมานะคะ เราได้เจอ ทุเรียนยักษ์ของเราอีกแล้วนะคะ อันนี้มาจากประเทศไทยเลย เอ่อพาวละ สามเหรียญยี่สิบเก้าเหรอใช่เหรอทำไมถูกจัง แต่ไม่แน่ใจว่าจะกินได้ไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นเชอร์รี่สีทองของหนูค่ะ น่ากินมาก ก็จะแพงกว่าเชอร์รี่ธรรมดานะคะ ก็จะมีแบบเอกลักษณ์แหละ อาหารก็จะเป็นพวก Asian ก็มีทั้งจากจีนจากไทยอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยู่เมืองนอกนะก็อาจจะแบบไม่ได้มีของไทยเป๊ะๆอ่ะก็อาจจะต้องประยุกต์เอา ก็ก็ได้อยู่นะคะ มีขนม กาแฟ จี เซเว่น ของเวียดนามก็มี โอ้โห รวมเอเชียจริงๆค่ะ อันนี้เป็นอ่าตู้ลอตโต้นะคะ ไว้แบบว่า ก็เหมือนลอตเตอรี่บ้านเราอะค่ะ แต่ว่าซื้อแบบว่าซื้อได้เลยตาม convenience store มีทุกที่นะคะ ก็ใส่เงินลงไปแล้วก็ให้กด ว่าแล้วมันมีหลายแบบให้เราเลือกว่าเราจะเลือกแบบไหน แล้วก็ขับรถอยู่นอกเมืองนะคะ อันนี้ในส่วนของแคลิฟอร์เนียก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่จะเป็น summer แต่ว่าถ้าไม่ summer ก็แบบนี้แหละ
เขียวได้ไหม
เออ มันไม่มีเขียวเลยเหรอ
ก็ช่วงนี้มันแห้งแล้ง
อ๋อ เวิร์กใหญ่มาก นี่ก็พระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะคะ ช่วงมา summer พระอาทิตย์ตกดินประมาณสองทุ่ม ตีห้าหกโมงเลยก็คือสว่างมากแล้ว มิวอยากกิน Slurpee นะคะวิวก็เลยบอกว่าต้องมาที่นี่ค่ะ 7-Eleven แล้วเราก็ได้มาเซเว่นกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่เซเว่นก็จะอยู่แบบว่าตามปั๊มหรือตามห้างไกลๆอย่างตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้างแล้วก็แต่ว่าเป็นห้างไกลๆเมืองหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเซเว่นข้างในกันนะคะ ว่าข้างในเซเว่นที่อเมริกาเป็นยังไงบ้างค่ะ ว้าว นี่เป็นแบบว่าฮอทดอกนะคะที่นี่เขาจะชอบกินก็ราคาไม่แพงนะ ไส้กรอกก็แบบเยอะหลากหลายเลย เซเว่นก็เหมือนบ้านเราอะราคาของแพงกว่าทุกอย่าง แม้กระทั่งน้ำเปล่า แล้วก็ ก็ที่อันนี้ก็จะเป็นแบบสตาร์บัคก็จะมีชีส มีขนมปัง มีแซนด์วิช มีผลไม้ แล้วก็อันนี้ก็จะมีโดนัทนะคะ โดนัทมีขนม ก็หลักๆก็ประมาณนี้มี Slurpee Slurpee โอ้วิธีการกิน Slurpee ของคนที่นี่ก็คือจะต้องเอาถ้วยก่อนนะคะ แล้วก็เอาฝาปิดก่อน แล้วก็รสชาติที่เยี่ยมที่สุดก็คือ Cherry Coke นะคะอันนี้นี่เอง แบบนี้ถึงจะได้เป็นวิธีที่ดีที่สุด โอ้ ยอด thank you นี่คือของโปรดนะคะของทุกคน อืม ก็อร่อยแบบกินเป็น ก็เหมือนคล้ายเชอก็คือ Cherry Coke อะแล้วก็ดีกว่าที่เป็นโค้กเพราะว่าแอบชิมมาแล้วหลายรสอันเนี้ย work สุดจริงๆ นี่เวลาเรามาห้างนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเรามีรถเข็นเงี้ย เราก็จะมีทางลงของรถเข็นค่ะ เอาลงเลย เย้ ว้าว อ้าว เกิดอะไรขึ้น พอดีมันเสียนะคะ เขาก็เลยมาดูให้ โอ้ น่ารัก อ๋อ ไปแล้ว thanks ว้าว น่ารักเนาะ อันนี้เมืองไทยเราไม่มี เป็นความคิดที่ดีมาก ตอนแรกเดินเข้ามาแล้วเห็นก็แบบ เออ น่ารักดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าง Target นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นห้างที่แบบขายของเยอะๆ ของแบบคล้ายๆโลตัสบ้านเรานะคะ แต่ว่าก็ใหญ่แล้วเขาก็จะมีแบบว่าสินค้าเป็นแบรนด์ของตัวเองด้วย ก็จะเป็นมุมที่เห็นยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ จะแบบมีพวกเชอร์รี่ของเล่นเด็กๆด้วยนะคะ น่ารักมาก มันหนาวอ่ะ มันยังหนาวอยู่เลย ก็จะเป็นแบบว่าที่จอดเรือยอชต์ของคนรวย โอ้ บัวดิน ว้าว ที่แบบว่าเป็นต้นตำรับเลย แล้วนี่ก็เป็นช็อกโกแลตจริงๆเลยนะคะ ถนนที่แบบคดเคี้ยวนะคะ แบบว่า original เลย Try this original อีกเช่นกันนะคะ ก็จะแบบทำนั่งทำให้คุณเลย เมื่อก่อนจะแบบฮิตมาก Painted Lady.